สวัสดีครับ ผมกบนาครับ มื้อนี้ครับ ผมก็จะมาบอกเลขเกี่ยวกับเลขของ เจ๊50,000นะครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับความฝันของเจ๊50,000นะครับ เข่าตรงๆเลย คือ61เลขวิ่งของเรา กับเข่าครับ เลขฝันของเราฝันเห็นเลขยามใดออกยามนั้นครับยอมรับครับงวดนี้ของเจ๊50,000เข่าทั้งบนทั้งล่างเลย มื้อนี้ครับ เจ๊50,000เพิ่นก็ฝันเรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้โทรคุยกับเราแล้ว ผมก็เพิ่งว่าง เจ๊50,000เพิ่นก็ฝัน มื้อคืนนี่ครับ ก่อนสิเป็นวันพระนะครับแล้วก็ฝัน ผมก็ได้โทรถามเราเราก็ฝันพอดี งวดนี้เราก็ฝันเห็นรถ อีกแล้วครับ รถ ของเจ๊50,000ที่เราฝันเนี่ยงวดนี้ครับบ่แม่นรถธรรมดาครับ เป็นรถนายก เป็นรถนายกครับ คือรถนายกลุงตู่ ความฝันของเจ๊50,000เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าเลยครับเนาะ งวดที่แล้วของเราเข้า61เลขล่างตรงๆนะครับคือเลขทะเบียนรถที่ว่าเจ๊50,000เพิ่นฝันเห็นเลข พระเหาะ ที่ว่า มาขอเข้าที่ว่าฉันเข้าคือ3061เลขออกล่าง61ตรงๆเลยครับ61ล่าง งวดนี้เจ๊50,000ก็ฝันเลยครับฝันแล้วฝันต่องวดเลยก็คือ วันพระ คือความฝันของเจ๊50,000ฝันเกี่ยวกับนายกคือลุงตู่ ความฝันของเจ๊50,000มีอยู่ว่า เดี๋ยวผมสิ บอกตามที่ว่าผมฟังมาเนาะ เจ๊50,000เพิ่นฝันเมื่อ คืนนี้ครับ วันพระเพิ่นฝันว่า เพิ่นเห็นนายกลุงตู่เนี่ยนั่งรถ คันหนึ่งครับ ซึ่งเป็นรถกระบะเลยครับ เป็นรถกระบะสองแถว แล้วก็มีคนขับคนหนึ่ง แล้วก็ ลุงเนี่ย นายกเนี่ยเราก็นั่งข้างๆครับ เหมือนกับว่าเราจะขับรถขึ้นภูเขาสูงครับเหมือนกับว่าเป็นหมู่บ้านคนเนี่ยเหมือนกับ มันชัน แต่ว่ารถ คันที่เรานั่งน่ะคือ มันเหยียบบ่ขึ้นครับมันก็เลยไหล ลงเลยครับ ไหลลงเฉียงๆครับไหลลงเฉียงๆลงจากภูเขาเลยครับ ไหลลงเลยแต่บ่พลิกคว่ำนะครับมันคือไหลยาวเลยไหลยาวสุด คือสุดเกือบตกเหวสินะครับ คือ สุดท้ายรถคันนั้นบ่ได้พลิกคว่ำบ่ได้เป็นหยังครับคือมันไหลลงเหว แต่ว่ารถคันที่ว่านายกเพิ่นนั่งน่ะคือพังครับ ท้ายกระบะน่ะคือบุ่มบี้หมดเลยแต่ว่าหน้ารถน่ะคนน่ะบ่เป็นหยังครับคนบ่เป็นหยังเลย คือ นายกก็ออกจากรถคนขับก็ออกจากรถครับคนขับบ่ได้เมาบ่ได้หยังเด้ นายกก็บ่ได้เป็นหยังครับก็คือรถคันนั้นคือท้ายบุ่ม พัง แต่เจ๊50,000ลาวก็แล่นไปเบิ่งครับแล่นไปเบิ่งลาวเพื่อที่ตั้งใจ บ่ได้ไปเบิ่งนายกใด เราตั้งใจเพื่อที่จะไปเบิ่งป้ายทะเบียนรถครับ แต่ป้ายทะเบียนรถที่ว่าเราพยายามหาครับข้างหน้าก็บ่ได้ใส่ป้าย และก็ท้ายรถ ก็บ่ได้ใส่ป้ายทะเบียน นี่ เราก็พยายามหาแล้วหาอีกเพื่อทะเบียนมันตกเท่านั้นครับเราพยายามย่างอ้อมรถ 2-3 รอบ ย่างหาเท่าใดก็คือบ่เห็นป้ายทะเบียนรถเลย ซึ่งในความฝัน เราก็บ่ได้ถามไผครับเราบ่ได้ไปถามนายกบ่ได้ไปถามคนขับรถ เราตกใจครับแต่ว่าเราก็พยายามย่างหาทะเบียนรถเพื่อที่จะไปเบิ่งตัวเลข แต่สุดท้ายครับรถคันนั้นที่เราไปเบิ่งคือ หน้ารถก็บ่ได้ใส่ป้ายทะเบียนหลังรถก็บ่ได้ใส่ป้ายทะเบียนครับแต่ที่เราฮู้คือว่าเป็นกระบะ เลยครับเป็นกระบะ สองแถว ป้ายทะเบียนรถบ่มีครับบุ่มบี้หมดเลย แล้วก็หลังจากนั้นปั๊บเจ๊50,000เราก็ตื่นครับ มีแค่นี้ครับคือความฝันเรา ฝันสั้นๆครับฝันสั้นๆคือฝันเห็นนายกนั่งรถแล้วก็รถ ไหล ลง ตกเหวแต่ว่าคนบ่เป็นหยังครับแต่รถท้ายรถน่ะพัง แต่ว่าป้ายทะเบียนหาจนใดก็หาบ่มีครับหาบ่เจอเลยป้ายทะเบียนรถ แต่ว่าหลังจากที่เราตื่นเนาะเราก็บ่เคยฝันจังซี่ เราก็ พยายามนึกถึงตัวเลขว่าจะเกี่ยวกันกับนายกบ่ซี้นะ เราก็ เบิ่งประวัติครับ ว่า เลขที่ว่าเกี่ยวกับนายกมีหยังแหน่ คือเลขตัวแรกที่เกี่ยวกับอายุไอ้นายก ที่เราบอกคือเกี่ยวกับ นายกคนที่29นะครับ นายกคนที่29แต่ว่าเจ๊50,000เนี่ย เพิ่นคิดว่า92มันออกแล้วงวดนี้หรืออาจจะมา29แต่ว่าเจ๊50,000เวลาเพิ่นซื้อครับเพิ่นจะมักซื้อเลข3ตัวนะครับเด้อ เพิ่นจะมักซื้อเลข3ตัว เพิ่นจะใส่029นะครับ จะใส่029พอยังฮู้บ่ป้ายทะเบียน มันบ่มี เพิ่นก็เลย0ทีนะเพิ่นก็เลยเอา0ใส่เป็น029นี่คือนายกคนที่29 และก็อายุของนายกของลุงตู่ ก็ ลาวเกิดวันที่ 21 พ.ศ. 2497 แต่ว่าเจ๊50,000เพิ่นจะมัก 3 ตัวท้ายเด้อครับเด้อ มัก 497 แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งเกี่ยวกับเลขของ นายก คือวันที่รับตำแหน่ง วันที่รับตำแหน่งคือ 2557 2557 แต่เจ๊50,000เพิ่นบ่ได้มัก ตัวนี้นะครับ เพิ่นมักอีกตัวหนึ่งคือ 251 อันนี้ผมก็บ่เข้าใจ กับลาวคือกันครับว่าเป็นหยังลาวถึงมักเลขตัวนี้คือ 251 เลข 3 ตัวเจ๊50,000เพิ่นมักอยู่ 3 หางครับ คือ 029 497 และก็ 251 ป้ายทะเบียนรถครับ คือมันบ่มีตัวเลข มันบ่มีหยังเลย ลาวก็เลยศูนย์ ลาวก็เลยสิจับศูนย์ใส่สินะ ลาวมั่นใจครับ ลาวบอกว่าความรู้สึกของลาวเนาะ งวดนี้ อาจจะมีศูนย์ก็ได้ เพราะว่าลาวย่างหา ป้ายทะเบียนรถที่ว่ามันตกน่ะ สองสามรอบจั่งใดก็หาบ่พ้อครับ ลาวเลยศูนย์แล้วว่า หรือว่างวดนี้มันสิติดศูนย์ แต่ว่าที่ผ่านมาครับ ความฝันลาวทุกงวด ทุกงวด ทุกงวด ที่ว่าออกตรงๆเลยก็คือลาวจะฝันเห็นเลขรถ แต่ว่างวดนี้ที่ลาวฝันนี่คือเห็นรถแต่บ่เห็น ตัวเลข ถ้าหากว่าฝันต่อไป ถ้าหากว่าเจ๊50,000ลาวฝันเห็นตัวเลข เดี๋ยวผมก็จะได้โทรสอบถามลาว แล้วก็ผมจะได้มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังอีกรอบหนึ่ง แต่ตัวนี้คือลาวฝันเห็นนายก ไอ้นั่งรถแล้วก็รถไถลลงเหว แต่ว่าคนบ่เป็นหยัง ลาวก็เลยคิดว่า หรือว่าจะเลขจะมาเกี่ยวกับนายก ประมาณนี้บ่ซี้นะ ลาวก็เลยบอกให้ฟังครับ แต่ว่าความฝันของเจ๊นะครับเด้อ ส่วนมากที่ลาวฝันคือลาวจะฝันเห็นตัวเลขเลย และก็มันมักจะออกตรงๆพร้อม แต่ว่างวดนี้คือลาวยังบ่ฝันเห็นตัวเลข ลาวฝันเห็นรถ แต่ว่ารถไม่มีทะเบียนรถ หรือว่าอาจจะออกเลขเกี่ยวกับนายกก็ได้ ถ้าหากมื้อใดที่ลาวฝันได้เห็นตัวเลข ผมก็จะมาเล่าความฝันให้ทุกคนได้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ นี่คือสำหรับความฝันของเจ๊50,000ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาเล่าสู่กันฟังครับ เอาไว้เป็นแนวทาง ถ้าหากว่ามัก ก็ลองจดไว้เพื่อพิจารณาครับ อาจจะเป็นเลขหลายตัวแน่ แต่เฮาก็เลือกเฉพาะที่คิดว่าเฮามักก็พอครับ แต่หากว่าลาวฝันอีก ผมจะมาเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับผม ตอนนี้เวลาตี 2 แล้วครับ ขอบคุณหลายครับ